สวัสดีค่ะ วันนี้เราตื่นแต่เช้าไปเที่ยวตลาดสดเทศบาลเมืองลำปางกันนะคะ ดูตลาดแล้วเงียบเหงาจังเลยค่ะ แม่ค้ามีแต่ลูกค้าที่มาซื้อของไม่ค่อยมีค่ะ โซนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหมู ไก่ ของสดค่ะ น้ำมันพืชที่แบ่งขายเป็นถุงก็มีนะคะ ปกติแล้วตลาดนี้คนจะคึกคักมากค่ะ นี่คือผ้ามือสองนะคะ ขนมจีนค่ะ เดินเลาะมาเรื่อยๆ กับข้าวก็จะมีประปราย แต่คนซื้อรู้สึกว่าบางตามากค่ะ โซนนี้จะส่วนมากจะเป็นของสดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปเรื่อยๆ นี่คือผ้ากันเปื้อนมือสองค่ะ กับข้าวจะปะปนกันนี่คือขายลอตเตอรี่นะคะ นี่ขายกับข้าวสุกค่ะ เดินมาอีกนิดนึง จะมีขายของทะเลอยู่มุมซ้ายมือนะคะ ไม่แพงค่ะ ร้านนี้ซื้อประจำ นี่คือผักถุงละ10 บาทเองค่ะ แม่ค้าที่มาจากต่างอำเภอส่วนมากจะนั่งกับพื้นนะคะ ผักที่เขาเก็บมาจากต่างอำเภอนะคะ บางคนก็มีโต๊ะวางข้างบน นี่คือร้านอาหารทะเลอีกร้านหนึ่งค่ะ หอมหัวแดง เดินมาอีกนิดนึงจะมีถั่วฝักยาวที่เก็บมาจากอำเภอรอบนอกค่ะ สดมากค่ะ ยายจะวางขายกับพื้น แล้วมีร้านเสื้อผ้าอยู่ข้างหลัง ของก็จะปะปนกันไปอย่างนี้แหละค่ะ มีเสื้อผ้ามั่ง มีของแห้งมั่ง ของสดมั่ง นี่คือเสื้อผ้ามือสองอีกร้านหนึ่งค่ะ ที่วางกับพื้นนี้คือมาจากอำเภอรอบนอกนะคะ ของในสวน มีกล้วยน้ำว้ามาจากสวนค่ะ นี่คือขายปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมออกไปดูของแปลกกันนะคะ เห็ดเผาะก็มีค่ะ ล็อกนี้จะมีปลาไหล มีของแปลกๆของพื้นบ้านขายค่ะ เดินออกมาเลาะข้างนอกแล้วนะคะ เดินตามฟุตบาทค่ะ มีร้านขายกระเป๋าขายรองเท้าเรียงรายอยู่ที่ฟุตบาทค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูของแปลกกันนะคะ อย่าเพิ่งออกไปนะคะ ดูกันก่อนนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ นี่ไงคะของแปลก คนบางจังหวัดไม่เคยกินนะคะ เขาเรียกอึ่งอ่างค่ะ คนเหนือเขาเรียกอึ่งเข้า อึ่งเข้านี่คือเนื้อมันจะอร่อยค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ อันนี้คือตัวละ 25 บาทค่ะ ตัวอ้วนเชียว แต่แม่ค้าขายเป็นกิโลด้วย ตกประมาณกิโลละ 400 บาท ก็มีคนซื้อนะคะ เอามาเต็มกะละมังเหลือแค่นี้ค่ะ นี่คืออึ่งอ่างนะคะ ไม่ใช่คางคกนะคะ เราจะเดินข้ามถนนไปฝั่งโน้นค่ะ ไปดูว่าฝั่งโน้นมีอะไรขายมั่ง ฝั่งนี้ติดกับธนาคารออมสินนะคะ ส่วนมากจะเป็นแม่ค้ามาจากต่างอำเภอ นั่งรถโดยสารเข้ามาขายกันในเมืองค่ะ ดูแล้วแม่ค้าจะเยอะกว่าคนซื้อนะคะท่านผู้ชม โซนนี้จะเป็นของพื้นบ้านค่ะ หากใครที่อยู่ตามอำเภอรอบนอกแล้วเข้ามาอยู่ในเมือง อยากกินของกินแบบชนบทก็มาโซนนี้ค่ะ เดินเลี้ยวมาดูเห็ดเผาะกันนะคะ เห็ดเผาะไม่แพงเลยค่ะ มีแต่ของพื้นเมืองนั่นเลยค่ะโซนนี้ เห็ดเผาะมีหลายเจ้านะคะ ขายประมาณ 250 ต่อลิตรค่ะ ลิตรเล็กนะคะ มีหน่อไม้ มีเห็ด มีหัวปลีค่ะ แมงจิ้งหรีดถุงละ 100 และ 200 ค่ะ ถุงใหญ่มากค่ะ